ไม่ไม่สวย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนันตญาโชคดีนะคะ เลขที่สิบเก้าค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการพับถุงเท้าให้เป็นระเบียบนะคะ เหตุผลและที่มานะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดเก็บ และยืดหยุ่นอายุการใช้งานนะคะ สะดวกต่อการหยิบใช้ได้อย่างง่ายค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการพับถุงเท้าให้เป็นระเบียบนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ นำถุงเท้ามาประกบกันให้เรียบนะคะ จากนั้นเราก็พับที่ปลายหัวค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ พอสิ้นสุดที่ปลายนะคะ เราก็นำปลายหางมาประกบกันนะคะ เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ วิธีที่หนึ่ง เราก็นำลงกล่องเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะนำถุงเท้ามาทำให้เรียบค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำปลายหัว ขึ้นไป แล้วก็นำปลายหางลงมาค่ะ แล้วก็นำปลายหัวมาประกบที่ปลายหางนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ วิธีที่สอง แล้วก็นำลงกล่องค่ะ การพับถุงเท้าเป็นการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ และพับใส่กล่องที่เหมาะสมค่ะ สามารถหยิบใช้ได้อย่างง่ายค่ะ และทุกคนสามารถปฏิบัติตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ช่วยทำให้เป็นระเบียบได้มากยิ่งขึ้น และหยิบใช้ได้ง่ายค่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ